เอาอีกแล้วเจอของลอกเลียนแบบอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่เมืองจีน ใครที่ยังไม่เจอของลอกเลียนแบบเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงประเทศจีน เห็นไหมครับ ดูข้างนอกเนี่ยดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกับของที่เราคุ้นเคยอยู่ที่บ้านเราจริงไหมฮะ เพื่อนๆตาไม่ฝาดหรอกครับ นี่โลโก้ Unilever ชัดเจน แต่ว่าตัวหนังสือมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ ฟอนต์แปลกๆ ลุงจืดมาทำงานที่เมืองจีนได้ยังไง มีแรงจูงใจยังไงถึงมาทำงานที่เมืองจีน ถ้าอยากรู้แตะที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลย เปล่งประกาย ลุงจืดได้ศัพท์ใหม่แล้วเพื่อนๆ เปล่งประกาย ส่วนข้างล่างนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ ขาวอมขมพู มันเป็นยังไงวะ ขาวอมขมพูเนี่ย และอย่าลืมตามติดชีวิตในเมืองจีนของลุงจืดด้วยนะครับ